สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมสมชายจันสอนจากบริษัท AIP จำกัดนะครับ วันนี้การ์ดอย่าตกนะครับนะเพราะโควิดกำลังระบาดมาอีกรอบหนึ่งนะแล้วนะครับ วันนี้ผมชวนคุณหมอกระรอกนะครับ ได้มาพูดคุยกันถึงเรื่องพยาธินะครับ ไม่ว่าจะเป็นพยาธิในสัตว์หรือว่าพยาธิในคนนะครับ ผมมีคำถามมากมายนะครับรบกวนคุณหมอนะครับ ได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับพยาธิหน่อยนะครับ
ได้ค่ะยินดีมากค่ะอืม
คำถามแรกเลยนะครับคุณหมอครับ
ค่ะอืม
สัตว์ทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นวัวเป็นเป็ดเป็นไก่อย่างเงี้ยครับเขามีโอกาสเป็นพยาธิไหมครับ
มีค่ะมีทุกชนิดที่กล่าวมาเลยนะคะทั้งกลุ่มสัตว์ปศุสัตว์นะคะกลุ่มสัตว์เคี้ยวเอื้องนะคะสัตว์ปีกสุกรนะคะติดพยาธิได้ทั้งหมดเลยรวมถึงนะคะกลุ่มสัตว์เลี้ยงนะคะอย่างสุนัขและแมวที่เราเลี้ยงนะคะก็ติดพยาธิได้เหมือนกันค่ะอืม
อืมอืมครับครับ แล้วมีสัตว์ประเภทไหนที่เราต้องคอยดูแลหรือระมัดระวังเป็นพิเศษบ้างไหมฮะ
ก็ด้วยความที่สัตว์ทุกชนิดมีความเสี่ยงทั้งหมดนะคะก็ดังนั้นเนี่ยการดูแลก็จะเหมือนกันนะคะทีนี้แต่ละแต่ละสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยเขาก็จะมีความเสี่ยงในการติดพยาธิเนี่ยแตกต่างกันนะคะก็พยาธิที่เราพบได้บ่อยนะคะในกลุ่มของสัตว์อย่างเช่นสุกรนะคะสัตว์ปีกเนี่ยก็จะพบในกลุ่มของพยาธิตัวกลมพยาธิตัวตืดนะคะในขณะที่สัตว์เคี้ยวเอื้องนะคะเราก็จะเจอพยาธิใบไม้กับพยาธิตัวกลมได้บ่อยนะคะ
ครับ ครับ อืมอืมอืม ครับ อืมอืมอืมครับ อืมอืมอืม
ทีนี้ก็ความเสี่ยงในอีกอย่างหนึ่งก็คือการเลี้ยงนะคะถ้าเราเลี้ยงสัตว์แบบปล่อยนะคะอย่างเช่นปล่อยให้กินหญ้าในทุ่งนะคะอันนี้ก็จะมีความเสี่ยงการติดพยาธิสูงขึ้น
ครับ อืมอืม อืมอืมอืม
ในขณะที่ถ้าเราเลี้ยงในโรงเรือนนะคะสัตว์ก็จะเสี่ยงต่อการติดพยาธิน้อยลงนะคะ
ครับ อืมอืมอืมครับครับคุณหมอครับอย่างเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์เขามีความจำเป็นที่จะต้องมีการถ่ายพยาธิให้กับสัตว์เลี้ยงบ่อยแค่ไหนครับ
ค่ะ เออถ้าให้แนะนำนะคะโดยทั่วไปเราควรจะทำการถ่ายพยาธิในสัตว์เลี้ยงนะคะอย่างน้อยเนี่ยสองครั้งต่อปีนะคะถ้าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงหรือสัตว์มีอาการนะคะก็ควรจะก็ทำได้ถี่ขึ้นนะคะก็คือถ่ายทุกๆสี่เดือนนะคะหรือสามครั้งต่อปีได้ค่ะ
อืม อืมอืมครับ ครับ อืมคุณหมอครับเท่าที่ผมทราบมาก็บอกพยาธิเนี่ยมันเข้าไปแย่งอาหารในสัตว์จริงไหมครับ
จริงค่ะก็พยาธิเนี่ยก็คือปรสิตนะคะมันเป็นภาวะที่ต้องอาศัย
อืม อืมอืมครับ
host หรือเจ้าบ้านนะคะเป็นแหล่งอาหารเพื่อใช้ในการเจริญเติบโตนะคะโดยพื้นฐานแล้วพยาธิก็จะเกาะนะคะเกาะดูดแล้วก็แย่งอาหาร
อืมอืม ครับครับแล้วมันเข้าไปทำร้ายหรือทำลายสุขภาพหรือร่างกายของสัตว์มากน้อยแค่ไหน
ในร่างกายค่ะ อันนี้แน่นอนนะคะพยาธิเวลาอยู่ในร่างกายแล้วก็จะส่งผลกระทบนะคะต่อตัวสัตว์เองนะคะอาการโดยทั่วไปเลยเวลาที่สัตว์ติดพยาธินะคะที่เราพอสังเกตได้ก็คือสัตว์จะมีสภาวะซูบผอมนะคะโตช้าแคระแกร็นนะคะอาจจะมีอาการแบบท้องกางนะคะแล้วก็บางครั้งนะคะเราก็เจอเรื่องของการถ่ายเหลวนะคะแล้วก็เจอเยื่อเมือกแบบซีดเหลืองนะคะ
อืม ครับ อืมอืม อืมอืม ครับ อืมอืม อืมอืม
ทีนี้อันตรายอื่นๆจะขึ้นอยู่กับตำแหน่งในร่างกายนะคะอวัยวะที่สัตว์ที่พยาธิเนี่ยไปอยู่อาศัยนะคะ
ครับ ครับอืมอืม
รวมถึงจำนวนของพยาธิเองด้วยนะคะพยาธิบางชนิดเนี่ยจะอาศัยอยู่ที่ปอดพยาธิบางชนิดจะอาศัยอยู่ที่ตับ
ครับ
ดังนั้นความรุนแรงหรืออาการเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับสิ่งนั้นด้วยค่ะ
อืมอืมครับ อันนี้ก็น่าเป็นห่วงเลยนะครับ ผมก็เลยตั้งคำถามต่อว่า
ค่ะ
แล้วอาหารที่เราทานนะครับมีอาหารประเภทไหนที่มันมีโอกาสที่จะมีพยาธิอยู่นะบ้างไหมครับ
ค่ะ โอ้มีค่ะอ่าโดยทั่วไปเลยนะคะอาหารที่จะเจอระยะติดต่อของพยาธิได้เนี่ยก็จะเป็นพวกกลุ่มเนื้อสัตว์นะคะเกือบทุกชนิดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อวัวนะคะอย่างในเนื้อหมูเนื้อวัวเนี่ยก็จะเจอพวกกลุ่มพยาธิตัวกลมพยาธิตัวตืดนะคะ
อืม อืมอืม อืมอืมครับ
ในเนื้อปลานะคะปลาน้ำจืดนะคะก็จะเจอกลุ่มของพยาธิใบไม้ได้นะคะรวมถึงกุ้งกบเนี่ยนะคะก็จะเจอพยาธิตัวจี๊ดได้เหมือนกันนะคะ
ครับ อืมอืม ครับ
อันนี้ก็รวมถึงผักสดนะคะ
อืมอืมอืม
ผักสดเนี่ยก็จะเจอในเรื่องของไข่พยาธินะคะดังนั้นไม่ควรทานอาหารพวกกลุ่มเนื้อสัตว์แบบดิบๆนะคะแล้วก็ผักสดเองเนี่ยถ้าเราจะทานเราควรจะทำการแช่ล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ
ครับ อืมอืม ครับ อืมอืม ครับครับ
ค่ะ
ผมเองนะชอบทานบุฟเฟ่ต์แล้วก็ทานปลาดิบ
อ่า
กับวาซาบิอยู่บ่อยเลยครับคุณหมอครับผมเองเชื่อนะผมมีความรู้สึกว่าหรือมีความเชื่อว่าไอ้วาซาบินะมันช่วยฆ่าพยาธิได้จริงหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ เอ่อปกติแล้วเนี่ยวาซาบิเนี่ยจะฆ่าแบคทีเรียได้นะคะแต่ว่าพยาธิที่ปนอยู่ในตัวเนื้อปลาที่เป็นปลาดิบที่เป็นปลาทะเลนะคะวาซาบิเนี่ยก็ยังไม่มีรายงานที่ชัดเจนนะคะว่าสามารถที่จะฆ่าพยาธิได้นะคะอ่าพยาธิที่อยู่ในปลาปลาทะเลนะคะเนี่ยจะเป็นกลุ่มพยาธิตัวกลมซึ่งก็จะต่างกับปลาดิบนะคะที่เป็นปลาน้ำจืดของไทยนะคะอันนั้นจะเป็นกลุ่มพยาธิใบไม้
ครับ ครับ อืมอืม ครับครับ อืมอืม อืมอืม ครับ
เขาก็มีความเชื่อเหมือนกันนะคะว่าถ้าเราบีบมะนาวแล้วเนี่ยมันจะมันจะฆ่าพยาธิได้อันนี้ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ช่วยนะคะดังนั้นเนี่ยไม่ควรกินดิบนะคะเพราะว่าสิ่งที่เรารู้มานั้นก็ไม่ไม่ได้ฆ่าพยาธินะคะ
อืมอืม ครับ อืมอืมอืมย้อนไปถึงตอนเด็กๆเลยละทีเนี้ยนะครับว่าเคยมีอาการนะครับเคยมีอาการว่าคันก้น
ค่ะ ค่ะ เอ่อ
นี่ก็จะพูดกันว่าคือพยาธิไชก้นเนี่ยจริงไหมครับคุณหมอครับ
อ่า อันนี้เป็นอาการของการติดพยาธิจริงๆค่ะก็คืออันนี้เป็นอาการการคันก้นนะคะเป็นอาการที่พบได้ในกรณีที่เราติดพยาธิเข็มหมุดนะคะหรือเราเรียกว่าพยาธิเส้นด้ายนะคะก็อาการตรงนี้จะเกิดจากการที่พยาธิเนี่ยไชขึ้นมาวางไข่นะคะอยู่ที่บริเวณทวารหนักนะคะทำให้เกิดอาการคันค่ะ
อืมอืม ครับ อืมอืมครับ ครับครับ คุณหมอครับอย่างคนเป็นปกติอย่างเราเราเนี่ยครับเราควรถ่ายพยาธิไหมแล้วก็ต้องถ่ายบ่อยแค่ไหนยังไง
ถ้านะคะถ้าไม่ได้มีความเสี่ยงนะคะไม่ได้มีความเสี่ยงแล้วก็ไม่ได้มีอาการเนี่ยไม่จำเป็นต้องกินยาถ่ายพยาธินะคะค่ะทีนี้ความเสี่ยงคืออะไรความเสี่ยงคือพฤติกรรมนะคะพฤติกรรมการบริโภคเลยเป็นอันดับแรกนะคะก็คือชอบทานอาหารสุกๆดิบๆนะคะหรืออาจจะเป็นลักษณะของการเดินเท้าเปล่าเดินเท้าเปล่าออกนอกบ้านนะคะเป็นประจำนะคะหรือเด็กๆนะคะที่เขาจะเล่นแล้วก็
ครับ อืม ครับ ครับ อืมอืมอืม ครับ ครับ
หยิบอาหารกินโดยที่ไม่ได้ล้างมืออันนี้เราเรียกพฤติกรรมเสี่ยงนะคะอาการอาการก็
อืมอืมอืม ครับครับ
สังเกตตัวเองโดยทั่วไปนะคะ ก็คือทานบ่อยหิวบ่อยนะคะแต่ผอมนะคะ
อืมอืมอืม
หรือน้ำหนักลดแบบ
ครับ
แบบไม่มีสาเหตุนะคะรวมถึงอาจจะมีสภาวะท้องอืดท้องเฟ้อหรือถ่ายเหลวนะคะ
อืมอืม อืมอืมอืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะอืม
อืมอืมครับครับ อย่างนี้ต้องขอคำแนะนำจากคุณหมอแล้วล่ะครับว่าการเลือกนะการเลือกซื้อการเลือกใช้ยาถ่ายพยาธิเนี่ย
ค่ะ
รบกวนคุณหมอช่วยแนะนำให้หน่อยนะครับ
อ่าค่ะถ้าสำหรับคนนะคะจริงๆแล้วการเลือกใช้ยาที่ดีที่สุดนะคะไม่ว่าจะในคนในสัตว์เนี่ยเราควรเลือกใช้ให้ถูกต้องตามชนิดของพยาธิที่พบในร่างกายนะคะทีนี้โดยโดยปกติจะแนะนำให้ตรวจก่อนนะคะหมายความว่าเก็บอุจจาระนะคะไปตรวจไข่พยาธิอันนี้จะทำให้เราเลือกใช้ยาได้ดีที่สุดเลยทีนี้ถ้าคนที่มีความเสี่ยงนะคะรู้ว่าตัวเองมีพฤติกรรมที่เสี่ยงนะคะเราอยากจะซื้อหรือเลือกหายาถ่ายพยาธิใช้เองนะคะอาจจะหาซื้อได้นะคะที่ร้านขายยาทั่วไปก็จะเป็นยาถ่ายพยาธิแบบชนิดรวมนะคะแบบรวมซึ่งอันนี้ก็จะอันตรายน้อยหน่อยนะคะก็การใช้ยาก็จะมีทั้งแบบที่ทานครั้งเดียวนะคะหรือทานต่อเนื่องกันนะคะแต่ให้ระวังนะคะเพราะว่ายาบางชนิดเนี่ยเขาจะห้ามใช้ในสตรีที่ตั้งครรภ์นะคะ
อืมอืมครับ อืมอืมอืม ครับ ครับ อืมอืม ครับ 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 อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยควรอ่านฉลากยาหรือควรจะปรึกษากับเภสัชกรนะคะของร้านหรือคุณหมอก่อนนะคะนะ
อืม ครับ อืม ครับ โอเควันนี้ผมได้ความรู้จากคุณหมอกระรอกมากเลยทีเดียวนะครับต้องขอขอบคุณคุณหมอเป็นอย่างมากนะครับ
ขอบคุณพี่สมชายเช่นกันนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะคะก็หวังว่าข้อมูลที่เราคุยกันในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับเกษตรกรนะคะทั้งต่อสัตว์ที่ท่านเลี้ยงนะคะแล้วก็ต่อตัวท่านเองด้วยนะคะ
ครับ ครับท่านผู้ชมก็เช่นกันนะครับมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสัตว์หรือมีข้อมูลดีๆก็สามารถแชร์เข้ามาได้นะครับ
ค่ะอืม
วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอกระรอกเป็นอย่างมากต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับคุณหมอครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ